สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับหน่วยการเรียนของงานประดิษฐ์นะคะ คุณครูจะมอบหมายงานให้ก่อนนะคะ ให้นักเรียนประดิษฐ์ชิ้นงานจากวัสดุที่เป็นส่วนประกอบของพืชคนละ 1 ชนิดนะคะ คุณครูจะชี้แจงให้ทราบก่อนที่จะไปเรียนนะคะ ให้เด็กๆตั้งใจฟังให้ดีนะคะว่าคุณครูให้ส่งอะไรบ้างนะคะ ให้ส่งแบบไหน นักเรียนเลือกประดิษฐ์ชิ้นงานนะคะ ที่เป็นส่วนประกอบของพืชหรือพืชมา 1 ชิ้นงานนะคะ พร้อมทั้งเขียนแผนภาพกระบวนการประดิษฐ์ เดี๋ยวคุณครูจะมีแผนภาพกระบวนการประดิษฐ์มาให้นะคะ อย่างละเอียดเลย เด็กๆสามารถเขียนแตกต่างจากคุณครูได้นะคะ เป็นการศึกษาค้นคว้านะคะ ด้วยนักเรียนตามความสนใจนะคะ เพื่อที่จะได้ชิ้นงานประดิษฐ์ออกมานะคะ แล้วส่งคลิปวิดีโอนำเสนอผลงานนั้นด้วยนะคะ แสดงว่าเราจะต้องทำทั้งหมด 3 อย่างนะคะ วิธีการส่งนะคะก็คือถ่ายภาพชิ้นงานพร้อมแผนภาพกระบวนการประดิษฐ์มาด้วยนะคะ เมื่อถ่ายภาพแล้วนะคะ เราก็นำเสนอผลงานโดยการอัดคลิปวิดีโอนำเสนอผลงานนะคะ ให้ส่งใน Classroom นะคะ ให้ส่งภายในวันที่ 30 มกราคม 2565 นะคะ เป็นชิ้นงานที่ 2 ซึ่งคะแนนเยอะเด็กๆต้องทำออกมาให้สมกับคะแนนของคุณครูนะคะ มีตั้ง 20 คะแนนนะคะคุณครูจะทบทวนให้นะคะ ให้ทำชิ้นงาน 1 ชิ้นงานจากอะไรนะคะ จากส่วนประกอบของพืชนะคะ เป็นงานประดิษฐ์ แล้วก็แผนภาพกระบวนการประดิษฐ์มาด้วยนะคะ ซึ่งแผนภาพเดี๋ยวคุณครูจะมีตัวอย่างมาให้เด็กๆดูนะคะ แล้วพอเขียนเสร็จแล้วนะคะ เราอัดคลิปนำเสนอผลงานชิ้นนั้นที่เราประดิษฐ์นะคะ ให้ส่งใน Classroom นะคะ ใน Classroom มีภาพของชิ้นงานและภาพของแผนภาพการประดิษฐ์ และก็คลิปวิดีโอนะคะเด็กๆเข้าใจไหมคะ ทบทวนดูคำสั่งคุณครูดีๆนะคะเดี๋ยวคุณครูจะพาไปตัวอย่างกันนะคะ พร้อมแล้วไปเลยค่ะ เรามาดูแผนภาพกระบวนการประดิษฐ์กันก่อนนะคะ จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็จะมีเรื่องนะคะ เรื่องก็คือสิ่งที่เราประดิษฐ์ เราประดิษฐ์อะไรเราก็เขียนไปนะคะ และก็จะมีแหล่งข้อมูลที่ศึกษานะคะ ก่อนประดิษฐ์เราจะต้องศึกษาแหล่งข้อมูลเราจากไหน จากผู้ปกครอง จากคุณครู หรือจากทางอินเทอร์เน็ตนะคะให้เด็กๆบอกรายละเอียดมาด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีตัวอย่างมาให้ แล้วก็จะมีขั้นตอนวิธีการทำนะคะ ต้องบอกให้ละเอียดนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วก็จนเสร็จสิ้นงานเลยนะคะ ต่อมาเป็นข้อสุดท้ายเลยก็คือประโยชน์ของชิ้นงานนั่นเองค่ะ ประโยชน์ของชิ้นงานเรามีเยอะเลยนะคะ เราก็จะเรียงกันเป็นข้อๆลงมานะคะเดี๋ยวพร้อมแล้วคุณครูจะทำตัวอย่างให้ดูเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะจากเรื่องก่อนนะคะ
เริ่มต้น
ก็คือหัวเรื่องสิ่งที่เราจะประดิษฐ์นั่นเองค่ะจากพืชนะคะจำนะคะ เด็กๆต้องจำด้วยนะคุณครูสั่งให้ประดิษฐ์จากอะไรนะคะ จากพืชนะคะ วัสดุจากพืชนะคะ คุณครูจะเลือกทำหมวกนะคะ หมวกจากก้านมะพร้าวก็แล้วกันนะคะ พืชนะคะก็คือก้านมะพร้าวหรือส่วนของใบของเขานั่นเองนะคะคุณครูก็จะเขียนเป็นหัวเรื่องลงไปนะคะ คุณครูขออภัยที่ลายมือไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เด็กๆต้องเขียนให้สวยกว่าคุณครูนะคะทำไมจะต้องทำแบบนี้ เพราะว่าจะให้เด็กๆนะคะ ได้ทราบขั้นตอนการประดิษฐ์ได้อย่างละเอียด แล้วก็เป็นการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเองนะคะ รวมกับวิชา S ด้วยนะคะ IS นะคะต่อไปนะคะ ต่อจากเรื่องนะคะก็คือแหล่งข้อมูลที่ศึกษานะคะ แหล่งข้อมูลที่ศึกษานั่นเอง เราจำเป็นจะต้องศึกษาข้อมูลก่อนนะคะว่า ก่อนที่เราจะประดิษฐ์ เราจะต้องรู้ว่าเราจะต้องหา อะไรจากไหน วัสดุ จากไหนนะคะ แหล่งข้อมูลจากไหนบ้างคะที่เราสามารถศึกษาค้นคว้าได้ จากผู้ปกครองของเรานะคะ ที่มีประสบการณ์ หรืออาจจะในชุมชนของเราก็ได้นะคะ ที่เคยประดิษฐ์มาแล้ว แล้วก็เราสามารถที่จะนำมาดัดแปลงความคิดเพิ่มเติมนะคะ เป็นชิ้นงานของเราได้นะคะ เมื่อเราบอกว่าจากผู้ปกครอง เราถามอะไรกับผู้ปกครองบ้างเช่นเราถามว่าวัสดุนะคะ จากพืชในท้องถิ่นของเรามีอะไรบ้าง ผู้ปกครองจะช่วยตอบนะคะ ช่วยบอกเช่น วัสดุแถวบ้านอาจจะมี ต้นไผ่กอไผ่ สามารถเอามาประดิษฐ์อะไรได้บ้างนะคะ สอบถามหรืออาจจะวิธีการประดิษฐ์นะคะ ประดิษฐ์อย่างไรนะคะ คุณพ่อคุณแม่เคยทำไหมอย่างเงี้ย เราทราบข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะคะ ต่อไป แหล่งข้อมูลนะคะไม่จำเป็นถ้าจะทราบจากแหล่งเดียวนะคะเราศึกษาจากหลายที่เลยก็คืออาจจะเป็นคลิปจากที่คุณครูสอนนะคะก็ได้คลิปที่คุณครูได้สอนนะคะก็คือเป็นแหล่งข้อมูลหลายๆแหล่งข้อมูลนะคะเอามารวบรวมนะคะเพื่อที่จะได้ทราบข้อมูลได้เยอะนะคะต่อไปที่ทันสมัยหน่อยช่วงนี้คนนิยมกันนะคะรวมถึงนักเรียนและก็คุณครูใช้ในยุคปัจจุบันก็คือทางอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะคะ ทางอินเทอร์เน็ตนะคะจะมีความสะดวกนะคะแล้วก็มีเยอะเนาะแล้วก็ที่สำคัญไม่หมดอายุด้วยนะคะส่วนใหญ่คุณครูเห็นนะคะว่าจะดูใน YouTube นะคะเด็กๆก็บอกด้วยนะคะถ้าสมมุติว่าเราไปดูใน YouTube ดูช่องอะไรนะคะมันจะมีช่องของเขานะคะเป็นชื่อนะคะว่าเราดูช่องอะไรได้ความรู้อะไรจากการดูตรงนั้นนะคะมันเป็นแหล่งข้อมูลเด็กๆเขียนลงไปเลยนะคะ เขียนดูจากอะไรดูจาก YouTube ช่องอะไรนะคะเด็กๆอาจจะทำแผนภาพ mind map ที่ใหญ่กว่านี้หรือจะเขียนคนละหน้ากันก็ได้แยกระหว่างเรื่องแยกระหว่างข้อมูลนะคะอาจจะไม่พอเนาะเพื่อที่จะให้เด็กๆนะคะได้เขียนได้พอสามารถทำแตกต่างจากคุณครูได้แต่ต้องมีหัวข้อนะคะต่อไปนะคะขั้นตอนวิธีการทำขั้นตอนวิธีการทำเด็กๆได้เรียนกันมาบ้างแล้วนะคุณครูเคยสอนบ้างแล้วนะคะขั้นตอนวิธีการทำนะคะอันดับแรกเลยเราต้องวางแผนการทำงานก่อนนะคะก่อนที่เราจะทำอะไรเราต้องมีการวางแผนนะคะ วางแผนว่าเราจะทำอะไรนะคะเราจะได้ทำได้อย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะคะไม่ข้ามขั้นข้ามตอนงานก็จะได้เสร็จรวดเร็วแล้วก็ เป็นไปได้ เรียบร้อยนะคะเพราะเราได้กำหนดทิศทางของเขาไว้แล้วนะคะวางแผนมีอะไรบ้างคะเด็กๆวางแผนเช่นอะไรบ้างคิดออกมาช่วยกันคิดหน่อยเลยวางแผนเช่น การ เตรียมอุปกรณ์นะคะอุปกรณ์เรามีอะไรบ้างให้เด็กๆเขียนไปนะคะอันนี้เป็นการวางแผนนะคะย่อยออกมาก็คืออุปกรณ์เช่นคุณครูทำหมวกคุณครูจะต้องมีแน่นอนแล้วล่ะค่ะว่าต้องมีก้านมะพร้าวหรือว่าใบมะพร้าวนะคะมันเป็นส่วนใบของเขานะมีก้านมะพร้าวนะคะมีมีดนะคะสิ่งที่จะต้องเตรียมนะเขียนมาให้หมดเลยนะคะว่าเด็กๆเตรียมอะไรเป็นอุปกรณ์นะคะวัสดุอุปกรณ์นะเขียนมาให้หมดนะคะในสิ่งที่เด็กๆทำนะคะเด็กๆประดิษฐ์นะ ของคุณครูจิก็จะเขียนให้ดูเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะคะเด็กๆสามารถที่จะทำเองนะคะให้สวยกว่าคุณครูและตกแต่งให้สวยงามอันนี้ก็คือเป็นการเขียนแผนภาพกระบวนการประดิษฐ์นะคะควบคู่ไปกับชิ้นงานเนาะเห็นไหมคะคุณครูเขียนก้านมะพร้าวมีดเชือกเนาะเอาไว้ใช้ทำหมวกนะคะหมวกก้านมะพร้าวของคุณครูนะคะต่อไปนะคะเมื่อเราเขียนอุปกรณ์เสร็จครบหมดแล้วนะคะเราจะต้องทำยังไงก่อนคะเด็กๆคุณครูเคยบอกแล้วทำยังไงก่อนเมื่อเราเขียนเสร็จแล้วนะคะเราเขียนอุปกรณ์เสร็จแล้วเราก็มาออกแบบนะคะออกแบบคุณครูเคยสอนแล้วเนาะออกแบบก็คือกำหนดคร่าวๆนะคะว่าเราต้องการที่จะ ทำให้ออกในรูปร่างแบบไหนนะคะ เรากำหนดคร่าวๆนะคะ วาดภาพนะคะ แล้วก็เด็กๆวาดภาพมาด้วยนะคะ หรืออาจจะถ่ายภาพก็ได้นะคะ แปะไปแล้วก็มีการตกแต่งเพิ่มเติมจากเดิมนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นชิ้นงานของเรานะคะ เป็นความคิดสร้างสรรค์ของเราเพียงคนเดียวนะนี่คุณครูจะวาดภาพไว้ให้ดูนะคะ คุณครูอาจจะเขียนแบบ เบียดเบียดกันหน่อยนะคะ เพราะว่าพื้นที่ของคุณครูจำกัดเด็กๆ สามารถเขียนในกระดาษA4 หรือว่ากระดาษสมุดหรือว่าหลายหน้าก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในหน้าเดียวคุณครูเขียนให้อยู่ในหน้าเดียว เพราะว่าจะได้เข้าใจได้ง่ายนะคะวาดภาพแล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ ให้สมกับคะแนน 20 คะแนนของคุณครูด้วยนะคะทำให้เต็มที่นะคะ คุณครูไม่มีสอบนะคะ เด็กๆต้องทำงานให้ดีและคนที่ยังไม่ได้ส่งชิ้นแรกทำส่งมาด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปวิธีการทำหรือวิธีการประดิษฐ์นั่นเองค่ะเด็กๆเป็นการวางแผนนะคะว่าเราจะต้องประดิษฐ์อย่างไรนะคะ เด็กๆจะต้องบอกรายละเอียดขั้นตอนในการประดิษฐ์มาด้วยนะคะ ว่าจะต้องประดิษฐ์ยังไงเนาะ เช่นวิธีการประดิษฐ์เช่นอะไรบ้างเตรียมอะไรเตรียมมีดเสร็จแล้ว ตัดก้านมะพร้าวสมมติว่าวิธีการประดิษฐ์อันนี้อยู่ในการวางแผนอยู่เลยนะคะ ตัดอะไรคะเด็กๆตัดก้านมะพร้าวนะคะ แล้วก็ใช้อะไรใช้เชือกร้อยอย่างเงี้ยทำให้มันเป็นขั้นเป็นตอนเรียงลงมานะคะ ให้ไปศึกษาว่าทำยังไงเนาะทำเสร็จแล้วก็ มาเป็นขั้นเป็นตอน อันนี้คือวางแผนอยู่ในหัวข้อใหญ่ก็คือการวางแผนนะคะ ให้เขียนลงมาจนเสร็จเลยนะคะ วิธีการประดิษฐ์นะคะ จนเสร็จเนาะต่อไปข้อที่2ทำอะไรคะเด็กๆข้อที่2นะคะก็คือ เป็นขั้นตอนที่ปฏิบัติตามแผนนะคะ ปฏิบัติตามแผนที่วางไว้นะคะ ขั้นตอนที่2ก็ลงมือประดิษฐ์เลย ลงมือทำได้เลยนะคะ เพื่อที่จะ ให้เป็นไปตามแผน ตามกำหนดนะคะ ตามรูปแบบที่เราได้วางไว้นะคะตามรูปแบบที่เราได้วางไว้ เพื่อที่จะได้ชิ้นงานนะคะ ออกมา สวยงามแล้วก็เป็นไปอย่างที่พึงพอใจนะคะ ข้อที่3นะคะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายเป็นการประเมินผลนะคะ หรือเป็นการสรุปนั่นเองค่ะว่าชิ้นงานของเราออกมาในรูปแบบไหนตามความต้องการตามแผนที่เราวางไว้หรือเปล่าคุณครูจิยกตัวอย่างว่าผลงานนะคะออกมาสวยงามตามความต้องการน่าใสมากเลยหมวกของคุณครูนะ อันนี้ก็คือกระบวนการข้อที่3นะคะก็คือการประเมินนะคะ ขั้นตอนวิธีการทำนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ ใครอาจจะเพิ่มเติมก็ได้นะคะ แต่คุณครูยกตัวอย่างมาให้ดูนะคะว่าขั้นตอนวิธีการทำมีประมาณนี้ต่อไปประโยชน์ของชิ้นงานกันบ้างนะคะ ประโยชน์ของชิ้นงานนะคะ เรามีเยอะเลยนะคะ คุณครูจิจะยกมาให้ดูคร่าวๆนะคะ ก็คือถ้าเราทำหมวกได้เราก็ประหยัดนะคะ เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายเนาะเอาไว้ใช้นะคะ ไม่ต้องไปซื้อนะคะ แล้วก็ จะได้ไม่สิ้นเปลืองเนาะแล้วก็ช่วยให้ทรัพยากรที่มีอยู่เอามาใช้ประโยชน์จริงๆนะคะจากชุมชนของเราต่อมานะคะประโยชน์มีหลายข้อเลยเด็กๆตอบไปให้เยอะๆเลยนะคะประโยชน์มีหลายข้อเลย ประหยัดค่าใช้จ่ายเสร็จแล้วก็มีอะไรอีกคะเด็กๆอาจจะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เกิดความคิดสร้างสรรค์นะคะเยอะแยะมากมายเลยนะคะเกิดความภาคภูมิใจนะคะที่ได้มีชิ้นงานประดิษฐ์เป็นของตนเองนะคะสร้างรายได้นะคะมีเยอะแยะเลยนะคะเด็กๆเดี๋ยวคุณครูจะมีตัวอย่างชิ้นงาน
ชิ้นงานแรกนะคะ เป็นหมวกนะคะ อันนี้ก็คือหมวกจากก้านมะพร้าวนั่นเองค่ะ เป็นพืชนะคะ ต่อไปนะคะกะลามะพร้าวนะคะนำมาปลูกต้นไม้หรือว่าตกแต่งประดับเพื่อความสวยงามนะคะ แล้วก็เห็นเป็นดอกไม้จันทน์นะคะ เด็กๆเคยเห็นนะคะทำมาจากเปลือกข้าวโพดนะคะ ต่อมาก็เป็น ธัญพืชเม็ดธัญพืชนะคะเมล็ดธัญพืชนะคะทำเป็นรูปต่างๆนะคะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นกะลามะพร้าวนะคะทำเป็นกาน้ำนั่นเองค่ะต่อไปนะคะเป็นพืชนี้เป็นการประดิษฐ์แบบเป็นการแกะสลักนะคะแบบสวยงามนะต่อมาก็จะเป็นที่วางนะคะที่วางของหรือใส่ผลไม้นะคะเป็นลิ้นชักนะคะเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆคงจะคิดออกแล้วก็วางแผนกันแล้วใช่ไหมคะว่าจะทำอะไรเดี๋ยวคุณครูจะให้เวลาเด็กๆกลับไปทำกันนะคะสำหรับวันนี้คุณครูจิก็ขอสอนเพียงแค่นี้นะคะแล้วเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ